สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 17 สิงหาคม 2564 พบกับแอดตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะ แนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันคลิปนี้มีเจ้าไหนเราก็มาดูตามสไลด์ที่แอดขึ้นไว้นี่เลยนะคะ เริ่มต้นที่แนวทางของแอดสุยเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับ ของคุณเมงปอล่างนะคะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้าทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดสุยนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดได้มา 2 ฉบับนะสำหรับฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น 4 ตัวนะคะ ก็เข้า 5 กับ 0 ใช่ไหมคะ เข้า 5 กับ 0 บนนะคะสำหรับงวดนี้เลขในตารางหรือว่าเลข 4 ตัวให้มาคือ 4935 นะคะ 4935 วินกันเลยไหมคะ จะเป็น 49 45 43 95 93 แล้วก็ 53 ใช่ไหมคะ แล้วแอดสุยก็ให้ฉบับ 2 ตัวมาด้วยนะคะ ฉบับนี้นะงวดที่แล้วนั้นนะคะ ก็เข้าใช่ไหมคะ เข้า 05 50 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ได้มาทั้งหมด 4 หางเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 43 45 49 53 59 แล้วก็ 39 นะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะแอดสุยนะคะงวดที่แล้วไม่สุยนะงวดที่แล้วเข้านะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคนคอหวยนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางล่างนะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้ก็เข้าใช่ไหมเข้า 3 2 2 3 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะ แล้วสำหรับงวดนี้ได้มาเร็วนะคะ ให้มานะ ก็จะมี 4 2 4 4 4 8 5 4 7 4 9 4 8 5 8 8 8 1 แล้วก็ 82 นะ ให้เน้นๆส่งตัวล่างอยู่ที่ 42 82 แล้วก็ 85 นะคะ ให้ตัวรองคือ 74 เนาะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ คนคอหวยล่างนะคะสำหรับแนวทางบนแอดยังไม่ได้มานะ ถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จัดลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้แอดก็ลงให้นะ ก็เข้าใช่ไหม เข้า 0550 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะ แล้วสำหรับงวดนี้แอดได้มาแล้วนะคะ แอดได้มานะก็จะมี 5 6 4 9 6 9 5 8 4 1 แล้วก็ 61 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เรามาลุ้นกันนะคะ เจ้านี้ แอดไม่ทราบ ชื่อเจ้าของข้อมูลนะคะ แอดต้องขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเนาะ เรามาต่อที่แนวทางเจ้านี้แอดก็ไม่ทราบเจ้าของข้อมูลนะคือมีท่านนึงแบ่งปันมาแอดก็แบ่งปันต่อนะคะ สำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่นะก็เข้าใช่ไหมคะเข้าแนวทางล่าง3 2 2 3 2ตัวล่างเข้าตัวกลับใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้นะให้มาแล้วนะคะ คือ 07 09 01 17 19แล้วก็11นะเขาให้เน้นอยู่ที่07กับ17นะคะงวดนี้0770แอดจะมาอีกหรือไม่นะคะแต่ว่าแอดก็ยังตามอยู่นะเพราะว่า <laughs> เลขที่เกี่ยวกับแม่แอดนะคะออกไปจะครบแล้วนะคะ7007 507ก็ออกไปแล้วใช่ไหมคะ29ก็ออกไปแล้วนะ69ที่แม่แอดบอกให้ซื้อแอดก็ไม่ได้ซื้อนะคะก็ออกไปแล้วนะคะ แล้ว อีก หางหนึ่งก็คือ57นะคะซึ่งเป็นอายุของแม่แอดนะ เนาะงวดนี้จะมาหรือไม่แอดก็จะซื้อนะคะมาไม่มาแอดก็จะซื้อเนาะเพราะว่าแอดฝันนะเอาจริงๆนะ ที่ตามแนวทางที่เกี่ยวกับ เลขของแม่แอดนะคะก็คือฝันว่ามี เขาเรียกว่าอะไรอะ แสงลอยมานะคะเป็นแสงเป็นก้อนลอยมานะแล้วก็แอดก็ได้เอาไปให้พระท่านหนึ่งนะคะซึ่งแอดก็ไม่ทราบหรอกว่าเป็นพระ องค์ไหนนะคะพระรูปไหน แต่แอดรู้สึกว่าอายุท่านจะเยอะนะคะท่านก็เลยบอกว่า ให้บูชาแม่นะคะให้บูชาแม่ นะ ก็เลย เลือกที่จะซื้อแนวทางเลขที่เกี่ยวกับแม่แอดนะคะ เนาะแอดเล่าให้ฟังนะ แอดเล่าให้ฟังเนาะ เรามาดูนะคะในงวดนี้แนวทางของเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะคะ เจอ07ก็ไปยาวเลยนะคะนะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณดุยพรันนะคะเจ้านี้ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะแต่ว่าแอดก็ยังแบ่งปันกันต่อนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาคือ63 64 73 74 93แล้วก็94นะคะ ในงวดนี้ให้เน้นๆอยู่ที่ 64 74 แล้วก็ 94 นะ แอดนำมาฝากกันนะคะ คุณดุยพรันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ คอคนบ้าหวย สำหรับคนที่แล้วนั้นนะคะ แอดไม่ได้ลงให้นะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็ได้มาแนวทางเลขเด่นอยู่ที่ 6 3 1 แล้วก็ 4 นะคะ ให้ชุด 3 ตัว 2 ตัวมานะคะ ก็จะมี 4 6 3 3 1 4 6 4 1 1 6 3 6 3 1 3 4 3 1 4 6 4 1 6 แล้วก็ 33 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วนั้นแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ก็เลยไม่ได้เอาแนวทางมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเข้าหรือไม่เข้าเนาะ เรามาต่อที่แนวทางเจ้านี้นะคะ เสือทางพลังเงินดีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าที่คุ้นเคยที่แอดลงให้ประจำใช่ไหมสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นั้นหลุดไปเรียบร้อยนะคะ ใช่ไหม หลุดทั้งแนวทางเลขเด่นเลข3ตัว2ตัวนะคะสำหรับในงวดนี้แอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ เผื่อว่าใครรอหรือว่าตามหาอยู่นะ งวดนี้นะคะ เสือตามพลังเงินดีก็ให้เด่น4รอง1นะ แล้วก็ให้ชุด3ตัวมาก็จะมี714 761 615 401 643 145 496แล้วก็706นะคะ ส่วนแนวทางชุด2ตัวนะคะ ก็จะมี 1 4 1 5 6 1 4 5 0 1 4 1 4 3 0 6 5 4 1 6 9 6 แล้วก็34นะคะ ก็ระวังเบิ้ลระวังหามนะคือ7 4 4 6 1 1 1 1 4 4 6 6 แล้วก็77นะคะ งวดนี้ จะเข้าจะแก้มือได้หรือไม่ลุ้นกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขพิเศษนะคะ เจ้านี้นะที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะ แต่ว่าแอดก็ยังแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าถ้าเข้าก็จะเข้าสลับกันนะคะ ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนประมาณนี้นะคะสำหรับในงวดนี้เลขพิเศษให้มาแนวทาง3ตัวนะคะ ก็จะมี610แล้วก็107นะคะ07มาอีกแล้ว 07 มาอีกแล้วนะคะ แล้วให้แค่2ตัวบนมานะคะ ก็จะมี01 06 แล้วก็07นะคะ แนวทางล่าง2ตัวก็จะมี73 74 แล้วก็78นะ แอดนำมาฝากนะคะ เลขพิเศษเนาะ ต่อที่แนวทางเลขดับนะคะ เริ่มที่แนวทางเลขดับของผังเลขดับบนนะคะสำหรับที่แล้วให้ผังเลขดับบนอยู่ที่3ผ่านไหมผ่านเนาะสำหรับงวดนี้ให้ผังเลขดับบนอยู่ที่8นะคะงวดนี้จะผ่านหรือไม่ลุ้นกันเนาะเรามาต่อที่แนวทางเลขดับของแอดระเด่นนะคะ ซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนนะคะงวดที่แล้วก็ให้ดับบน8ผ่านนะสำหรับงวดนี้ให้ดับบน3นะคะงวดนี้ดับบนแอดระเด่นจะผ่านหรือไม่ลุ้นกันเนาะต่อมาฉบับที่2นะคะ ดับล่างนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่าง7 กับ9ผ่านไหมคะผ่านนะสำหรับงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่0กับ1นะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่ลุ้นกันเนาะเรามาต่อที่แนวทางเลขดับของเฮียโกนะคะซึ่งเจ้านี้แอดได้มาประมาณ หลายฉบับอยู่นะคะ <laughs> เริ่มที่ฉบับที่เป็นแนวทางเลขดับหลักร้อยบนหมูป่านะคะสำหรับงวดแล้วก็ให้ดับหลักร้อยบนหมูป่าอยู่ที่6ผ่านเนาะสำหรับงวดนี้ให้ดับร้อยบนหมูป่าอยู่ที่1นะคะงวดนี้จะผ่านไหมลุ้นกันเนาะ ต่อที่แนวทางเลขดับหลักร้อยไก่แจ้นะคะก็งวดที่แล้วนั้น ไม่ผ่านคือ7ใช่ไหมคะแต่ว่า0นั้นผ่านนะสำหรับงวดนี้ให้ดับร้อยไก่แจ้อยู่ที่0กับ3นะคะต่อที่แนวทางเลขดับ เสียดายตังนะคะดับบนเสียดายตังเนาะสำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะ3ฉบับนี้หลักร้อยบนไม่ผ่านนะคะแต่ว่าหลัก10กับหลักหน่วยบนนั้นผ่านนะสำหรับงวดนี้นะคะดับ10งวดนี้จะผ่านหรือเปล่าลุ้นกันเนาะ ให้ดับ ร้อยบนเสียดายตังอยู่ที่3ให้ดับบนเสียดายตังอยู่ที่3นะคะแล้วก็ให้ดับหน่วยบนเสียดายตังอยู่ที่5นะ งวดนี้จะผ่านหรือไม่ลุ้นกันเนาะโดยเฉพาะหลักร้อยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางเลขดับ10บนนะคะ ดับ10บนหมาน้อย3ดับ10บนประคอ0นะคะแล้วก็ให้ดับ10บนปูนา1สำหรับที่แล้วนั้น3ฉบับนี้ผ่านนะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เรามาลุ้นกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ประโชตินะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขดับบนนะสำหรับงวดที่แล้วให้ดับบน2ผ่านนะสำหรับงวดนี้ให้ดับบน3จะผ่านอีกหรือไม่ลุ้นกันเนาะต่อที่แนวทาง ปิดท้ายเนาะ ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของคุณแมงปอแนวทางเลขดับล่างนะคะ สำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้ให้ดับล่าง0ผ่านไหมคะผ่านนะสำหรับงวดนี้ให้ดับล่าง8นะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะสถิตินะคะก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ ดูได้ตามนี้เลยนะคะกากบาทก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะผ่านนะคะส่วนมากก็จะผ่าน <laughs> นั่งมากปวดขา <laughs> อายุมากแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะแล้วสำคัญคือคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอของแอดนะคะอยากให้ทุกคนรวยๆนะอยากให้ทุกคนได้มีแนวทางไปเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจก็ ไม่ค่อยดีนะคะหาเงินยากมากนะคะใช่ไหมค้าขายอะไรก็เนาะ แล้ว เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าแอดได้ข้อมูลมาแอดก็จะลงให้เรื่อยๆนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ